ไปโดนโยกหายใจขนาดไหน
บรรยากาศหลังเตะนะครับ
อยู่ประเทศ อยู่ประเทศเขาบอกนั่งอย่างนี้โคตรเท่เลยเขาบอก
นี่อะไรมันเหมือนคนหมดสภาพเลย
ใช่ป่ะว่าเฮียนั่งอย่างนี้เขาเรียกว่านั่งโคตรเท่เลย
ก็ดูเด็ก
ไอ้ท่า
ไม่มีใครเขานั่งแบบป๋าเลยเนี่ย
เนี้ย
บอกไอ้นี่มันนั่งเท่ดี
นั่งอยู่คนเดียว เราไปตกงานมันใช้นาน
บอกไม่มี เห็นมีแต่คนชม
ตอนนี้ผู้ที่ตกงานพวกแบงก์ ติดสารนะ
แบงค์อะไร
ธนาคารปิดหมด
ขายอะไรรถยังไงตกเลย ตอนเนี้ย
ซื้อออนไลน์กันหมดแล้ว
อะไรหมดไม่ว่าเนี่ย ไอ้โรงงานผลิตอะไรรถอะไรตกงานแบบไม่รู้ตัวเลย
ก็ BYD ทำเองหมดทุกอย่างไหมครบวงจร
มัน
เดี๋ยว
กินหมดเลยอ่ะ
อีก5 ปี ธนาคารสาขาก็ไม่เหลือ
เนี่ย
ไม่ใช้ดิจิตอลก็ใช้มือ
ไอ้ที่ผลิตชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆ
ก็มันถ้าเรามองดูอ้าวไอ้พวกที่มาจอยกับบริษัทโตโยต้าอีซูนะแม่งที่เปิดประตูอันนี้เดียวอ่ะแม่งก็ล่อไป700 200 BYD บอก20 บาทกูก็ทำได้อ่ะ
กินมานานไงกินมานาน
<laughs> พวกนี้กินกันมานานไอ้พวกโตโยต้าพวกนี้บอกกูไม่ต้องจ้างคนไง สั่งมึงของมึงอย่างเดียวไอ้พวกมึงก็รับผิดชอบคนไป
พระอาจารย์เอาเปิดเผยเอา สตงสร้างแค่ใช้เงินจริง500 กว่าล้าน มันบริษัทที่5นี่จะรับเหมา
500 ล้าน
ไอ้สี่บริษัทที่มาที่ผมหมด
ไม่ต้องทำกินเปอร์เซ็นต์อย่างเดียว
เดียว
ซับ contract กันไปเรื่อยๆเอาซอสกันไปนะ
เหลือ500 ล้านดูที่พังวะ
500 ล้านแล้วยังต้องจ่าย under กูก็ต้องเอาเหล็กอย่างนี้เหรอวะ ไม่งั้นกูก็ไม่เหลือ
ใช่มันตึงให้มันตึงแป๊บเดียว
พี่เอหมดไหมวันนี้หมดไหม
หมดครับ
อ๋อหมดเย็นนี้มานะ
มาครับ
มาเย็นนี้มาเย็นนี้มา
อาจารย์เจมมาครับ
อาจารย์เจมมาเบิร์ดมาไหมเย็นนี้
มาไหม
มานี่มาปราบปีเตอร์ไหมมาปราบปีเตอร์ <laughs> อาจารย์มานะเดี๋ยวไว้อาจารย์ยืดก่อนยืด
สายสองสายสอง
เอานิเวศกลับแล้วเหรอมันเอา ไอ้เนี่ยมาส่งไป
แตงโมมันเอาแตงโมมาขายเมื่อวานซื้อไป2 ลูกไอ้แตงโมอร่อยนะ
อร่อยอยู่
อร่อยอยู่อร่อยอยู่
อย่างนี้ไปเล่นกับเอที่สายสอง
อ๋อสายสองนะครับวันนี้อาจารย์ไม่มานะครับ อดได้วิชานะครับ โอเคครับบรรยากาศหลังเตะก็มีแค่นี้ครับ